ปิดท้าย C-site Focus วันนี้นะคะ ชวนคุณผู้ชมดูอีกพื้นที่หนึ่งที่มีการทำกิจกรรมในชุมชน อย่างช่วงนี้ค่ะหลายพื้นที่ยังต้องเรียนออนไลน์กันอยู่ แต่ที่ชุมชนบ้านควนเหนือตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำค่ะ ที่จังหวัดสงขลานะคะ เขาชวนน้องๆ ออกมาทำกิจกรรมเพื่อช่วยผ่อนคลายจากการเรียนออนไลน์ในช่วงนี้ค่ะ ซึ่งนี่เป็นกิจกรรมที่น้องๆได้เข้าไปเรียนกันในห้องเรียนศิลปะชุมชนนะคะ อย่างการแกะรูปหนังตะลุง แล้วก็การใช้เวลาช่วงวันหยุดเนี่ยแหละค่ะ มาเรียนรู้กันแบบนี้ โดยจะมีครูภูมิปัญญาชุมชนจากศูนย์ฝึกศิลปินพื้นบ้าน นายหนังลำดวนสออิ่มเท่งนะคะ มาสอนน้องๆ เพื่อให้เด็กๆ ได้สืบสานศิลปะของชุมชนค่ะ โดยวันนี้คุณชาญวิทูรสุขสว่างไกล เครือข่ายลุ่มน้ำคลองอู่ตะเภาตอนล่างนะคะ รายงานเรื่องนี้มาฝากกันค่ะ
เรามากันที่วัดท่าช้างนะครับ เรามาดูนะครับว่ากิจกรรมดีๆนะครับที่ซ่องวันนะครับ คือวันเสาร์อาทิตย์จากเด็กที่เรียนออนไลน์อยู่ทุกวันนะครับ แล้วก็เบื่อหน่ายกันในการเรียนออนไลน์นะครับอยากจะมาทำกิจกรรมสร้างสรรค์นะครับ วันนี้มีโครงการหนึ่งครับที่น่าสนใจก็คือ โครงการ สร้างสินทิ้นตาย เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ
ที่บางกล่ำอะค่ะก็จะเป็นศูนย์รวมของปราชญ์ชาวบ้านแล้วก็ ภูมิปัญญาท้องถิ่นค่อนข้างค่อนข้างเยอะ ก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะฟื้นแล้วก็คืนคุณค่าให้กับ ศิลปะวัฒนธรรมให้กับท้องถิ่นด้วย แล้วเด็กเยาวชนเนี่ยก็จะเป็น กลุ่มแกนนำที่จะสานต่อให้กับคนรุ่นต่อๆไปอะค่ะ
รู้สึกว่ามีสมาธิดีครับไม่ได้แบบ ไม่ได้เล่น เป็นพานครับไม่ได้ไปตากแดดให้ดำอยู่ได้ความสร้างสรรค์ ชอบครับไม่เบื่อไม่เบื่อ
ทำให้เด็กเราได้เรียนรู้ เรื่องของ ภูมิปัญญาเรื่องของ ศิลปะศิลปิน แต่ก่อนๆนะครับถ้าว่าเด็กไม่มาหัดเรียนต่อไปก็มันสูญหายไปหมด เป็นสิ่งที่ดีมากนะครับที่ได้ช่วย กันส่งเสริมสนับสนุนให้เยาวชน ได้เรียนรู้เพื่อสืบทอดในโอกาสต่อไปนะครับ
วิชาแกะรูปหนังตะลุงในครั้งนี้นะคะ น้องๆใช้เวลาเรียนทั้งหมด สอง วันค่ะ ได้เรียนรู้ทั้งประวัติศาสตร์หนังตะลุง ฝึกวาดรูปหนังตะลุงจนถึงขั้นตอนการตัดรูปหนังตะลุงกันเลยนะคะ และที่สำคัญก็คือสามารถเอาไปใช้งานได้จริง และต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับเด็กๆด้วยค่ะ
ถ้าเรา ฝึกตัดไปเรื่อยๆเราไปขายได้เบี้ยเลย ตัดได้ตัดรูปได้ก็ได้เบี้ยครับถ้า เราเราตัดให้มัน เออวาดใกล้ได้
ความตั้งใจคือต้องการให้เด็กเนี่ยได้มีสมาธิ ได้มีสมาธินอกเหนือจากที่ว่าในช่วงนี้ ทางโรงเรียนก็เรียนออนไลน์ถ้าว่าเราเอามาตรงนี้เลยจะได้มีสมาธิเกี่ยวกับเรื่องการเรียนรู้ และอีกอย่างหนึ่งถ้าว่า คนไหนที่สนใจจริงๆทำได้ก็จะเป็นอาชีพหนึ่งที่จะแกะถูกหนังตะลุง ไม่ว่าจะเป็นแกะไอ้หนังตะลุง ไปเล่น หรือว่าแกะ แบบขายตลาดที่ว่านักท่องเที่ยวก็เข้ามาเที่ยวแล้วมันเนี่ยคือคือเป็นคนนึงจะทำให้ให้มีรายได้จะทำให้เด็กมีรายได้
ถือเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการเรียนรู้ในช่วงนี้นะคะ ที่ช่วยให้ผู้เรียนค่ะ ได้ทั้งความรู้ความสนุกและสามารถต่อยอดสร้างเป็นรายได้ได้อีกด้วยนะคะ คุณวันวิสาคุณเจษฎาคะ
อืม
นี่ถือเป็นการสร้างพื้นที่การเรียนรู้ เอาสิ่งที่มีอยู่ในชุมชนนี่แหละค่ะ
ครับ
ทั้งศิลปะภูมิปัญญาวัฒนธรรม มาช่วยสร้างกระบวนการเรียนรู้ แล้วก็สร้างความสนุกให้กับเด็กๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้หลายคนบอกว่าเรียนออนไลน์อย่างเดียว
ครับ
เบื่อแล้วอะค่ะ
อืม
อยากทำกิจกรรมอย่างอื่นบ้างนะคะ
ที่สำคัญก็คือทำให้น้องๆได้อยู่ใกล้ชิดกับคนในชุมชนด้วยนะครับขอบคุณครับคุณพลอยครับ